สวัสดีครับทุกคนแล้วตอนนี้ผมพาทุกคนมาเที่ยวที่ หาดบ้านบางเกตนะทุกคน ก็อันนี้ผมนั่งรถจาก ชะอำนะทุกคนผมนั่งรถจากกรุงเทพมาลงที่ชะอำแล้วก็ต่อวินมอเตอร์ไซค์มาที่นี่ประมาณ120 บาทนะครับ ก็จริงๆก็เล่นที่หาดชะอำก็ได้ ถ้าคนมาที่ชะอำนะแต่นี่แบบ ผมแบบอยากมาไง อยากมาหาดบ้านบางเกตไงทุกคน ไม่รู้ทำไมนะ ก็เลยแบบนั่งวินมา คนก็เงียบสงบดี นี่นะครับจะเป็นหาดที่อยู่ติดกับทะเลอ่าวไทยนะทุกคน ซึ่งถ้าคนที่ชอบเที่ยวทะเลในประเทศไทยอยู่แล้วนะ จะรู้นะทุกคนว่าฝั่งไหนคือ ทะเลอันดามันฝั่งไหนคืออ่าวไทยนะ มันจะเห็นได้ชัดเจนมากเพราะว่าฝั่งอันดามันส่วนมากเลยน้ำจะใสมากแล้วก็สวยมาก ส่วนอ่าวไทยอ่ะสำหรับที่นี่ผมคิดว่าก็ค่อนข้างดีเลยนะครับทุกคน อันนี้ผมลงที่หาดชะอำผมก็ ต่อวินมอเตอร์ไซค์มาที่นี่เลย ก็ที่นี่อ่ะคนแทบจะไม่มีหาดทรายก็ ไม่ถึงกับ สวยมากนะครับแต่ก็ไม่แย่มาก ก็ค่อนข้างโอเคแหละทุกคน ก็เป็นที่หนึ่งเลยสำหรับ คนที่มาเที่ยวชะอำนะครับผมก็แนะนำ หาด บ้านบางเกตนะทุกคน ทุกคนมันมีรูอะไรเต็มไปหมดเลย ผมไม่รู้ว่า มันคือรูอะไร น่าจะเป็นรูของสิ่งมีชีวิตนะครับ ผมคิดว่าปูนะทุกคน ผมเจอแล้ว มันเป็นรูปูทุกคน ผมเห็นปูตัวเล็กๆตัวบางๆสีคล้ายๆทรายเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะ ถ้าผมซูมมันทันนะมันลงรูไวมากเลยแค่ได้ยินเสียงเท้าอ่ะ นี่ไงทุกคน เห็นไหม ทุกคนเห็นปะ มันคือปูตัวเล็ก น่ะมันลงไปแล้วทุกคนเห็นใช่ไหม